อยู่กันต่อนะคะกับห้องข่าวเล่าเรื่องเช้าค่ะมาดู กฎหมายลูกกันบ้างนะคะ
ค่ะ นายมีชัยฤชุพันธ์นะคะประธานกรทได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมกรทเกี่ยวกับความคืบหน้าในการพิจารณาจัดทำร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญโดยบอกว่าขณะนี้ใกล้เสร็จแล้วหากร่างรัฐธรรมนูญประกาศใช้แล้วกรทก็สามารถที่จะส่งกฎหมายลูกให้กับสภานิติบัญญัติหรือว่าสนช.พิจารณาได้อย่างน้อย2ฉบับก็คือกฎหมายว่าด้วยพรรคการเมืองแล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เนื่องจากในชั้นของสนช.จะใช้เวลาอย่างน้อย 70-80 วันขณะเดียวกันกว่าจะประกาศใช้กกต.แล้วก็พรรคการเมืองจะต้องเตรียมตัวดังนั้นจึงต้องรอจังหวะให้กกต.และพรรคการเมืองเตรียมความพร้อมแล้วกรท.ก็จะส่งกฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสไปยังสนช.ซึ่ง จากการหารือกันของกรท.อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน บางอย่างนะคะโดยเฉพาะกกต.ที่จะต้องมีการเลือกกรรมการกกต.ขึ้นมาเบื้องต้นอย่างน้อย2คนโดยจะต้องมีกระบวนการในการเลือกตั้งดังนั้นจะต้องเร่งในการจัดทำกฎหมายลูกว่าด้วยกกต.ก่อนเพราะว่ากระบวนการดังกล่าวนั้นต้องใช้เวลาฟังเสียงนายมีชัยค่ะ
กกต.กับพรรคการเมืองก็จะต้องเตรียมตัว
ครับ
แล้วก็ มันต้องให้เวลาเขา
ครับ
เราก็จะได้ รอจังหวะกฎหมายเลือกตั้งไว้
อืม
พอเขาเตรียมกันพร้อมเรียบร้อยเราก็ค่อยส่งไปเพื่อไม่งั้นมัน เขาจะไม่มีเวลาทำงานแล้วก็จะลำบาก
ถกกันมาหลายรอบมีอะไรที่ พรรคการเมืองหรือกกตจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจบ้างไหมครับ
ก็คงต้องมีอะไรที่จะต้องไปทำปรับให้มัน โดยเฉพาะกกต.
ครับ
กกต.อย่างน้อยมันจะต้องไปเลือก2คนนะ
ครับ
อย่างน้อยนะ
ตอนนี้ยังเป็นสองสองอยู่ใช่ไหม
แต่ ก็ตามปกติมันก็2แต่ว่าเว้นแต่ว่าข้างในตอนออกมาตอนสุดท้ายมันจะเป็นยังไงก็ยังไม่ได้รู้นะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้อย่างน้อยมันจะต้องไปเลือก2คนไอ้2คนที่จะเลือกเนี่ย มันจะมีกระบวนการขั้นตอนที่ องค์กรอิสระทุกองค์กรเขาจะต้องไปเลือกผู้แทนเขา
อืม
ก่อนแล้วถึงจะมามีคณะกรรมการสรรหาซึ่งมันใช้เวลาพวกนี้ต้องใช้เวลาทั้งนั้นเลย นั้นก็จะต้องรีบออกให้เขาก่อน
นายมีชัยบอกนะคะว่าการรับฟังความเห็นร่างกฎหมายลูก2ฉบับที่เหลือซึ่งประกอบไปด้วยร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยกกต.และร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวขณะนี้นายชาติชายณเชียงใหม่โฆษกกรท.กำลังที่จะดำเนินการแต่ในส่วนของนายทิติพันธ์เชื้อบุญชัยจะเดินทางไปรับฟังความเห็นเกี่ยวกับกฎหมายลูกทั้ง4ฉบับในพื้นที่ต่างจังหวัดและสำหรับการหารือร่วมกันระหว่างสนช.กับกรท.นั้นนายมีชัยบอกว่าจะส่งให้กรท.ไปร่วมแล้วก็ตอบข้อซักถามเกี่ยวกับร่างกฎหมายลูกแต่ว่าตนเนี่ยคงไม่ไปร่วมเพราะว่าไม่ทราบว่าสนช.มีข้อสงสัยเรื่องอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าเขาสงสัยเรื่องอะไรก็เลยไม่ไปคืออยากรู้โจทย์ก่อน
ก็เน้นเวที ค่ะชอบตั้งเวทีกันเหลือเกินนะคะชุดนี้แต่เวทีที่ว่านี้อย่างเช่นบรรยากาศก่อนการทำประชามติก็ไม่รู้ว่ามันได้ผลมากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าเรื่องของการปรับแก้ร่างรัฐธรรมนูญใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเห็นบอกว่าจะส่งให้นายกรัฐมนตรีได้เนี่ยก็คือ 11 ตุลาคมนี้นะคะนอกจากนั้นหลังจากนั้นไปก็จะว่าด้วยกฎหมายลูก2ฉบับอย่างที่ได้บอกไป
ใกล้เข้ามาแล้วนะคะทีนี้มาดูการแถลงอีกรอบหนึ่งโดยโฆษกของกรทนายอุดมรัตน์อมฤตนะคะก็ได้มีการพูดถึงความคืบหน้าค่ะในการจัดทำร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญนะคะว่าด้วยพรรคการเมืองแล้วก็กกต.นะคะ2ฉบับ ที่ทางกรทเนี่ยอยู่ระหว่างระดมความคิดเห็นเพื่อให้เกิดการตอบโจทย์ในหลายเรื่องเช่นต้องแก้ปัญหาความเคลือบแคลงในกระบวนการตรวจสอบการเลือกตั้งที่เป็นธรรมและก็สุจริตเพื่อทำให้การเลือกตั้งมีความโปร่งใสเป็นต้นทั้งนี้ความเห็นส่วนตัวคิดว่าหลังจากที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้แล้วภายใน 1-2 วันควรส่งร่างกฎหมายกกต.แล้วก็พรรคการเมืองให้สนช.เพื่อช่วยให้กระบวนการออกกฎหมายมีความรวดเร็วขึ้น นายอุดมบอกนะคะบอกว่าผมยืนยันว่าการเร่งทำร่างกฎหมายนั้นไม่มีประเด็นของการ set zero องค์กรหรือว่าพรรคการเมืองแต่อย่างใด นายอุดมยังกล่าวทิ้งท้ายนะคะว่าสำหรับการจัดทำร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญฉบับอื่นๆแล้วก็กฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับภาคส่วนของสังคมนั้นกลท.เตรียมจะจัดเวทีในการรับฟังความเห็นของประชาชนในทุกภูมิภาคต่างๆเลยนะคะรวมทั้งสิ้นเนี่ย5เวทีเพื่อให้ประชาชนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแสดงความเห็นแล้วก็ออกแบบกลไกที่เป็นประโยชน์ต่อไปนะคะเปิดเวทีค่ะออกแบบให้ประชาชนร่วมกันออกแบบนะคะ
นะคะ ออกแบบแต่จะเอาแบบที่ประชาชนออกหรือเปล่า
หรือเปล่านะ
แล้วย้ำด้วยใช่ไหมคะคุณชุติมาบอกว่า
เรื่อง
ค่ะ
จะไม่มีการ set zero พรรคการเมือง
ย้ำอันนี้กลทย้ำนะคะแต่ทุกอย่างเขาบอกไม่ได้อยู่ที่กลทไหมมันอยู่ที่ม.14
ใช่
จะเสร็จหรือไม่เสร็จ
มันอยู่ที่กฎหมายลูกด้วยไงว่ากรทเนี่ยจะเขียนลงไปกฎหมายลูกว่ายังไง ถ้าสมมุติว่าเกิด set zero พรรคการเมืองหรือแม้แต่กระทั่งองค์กรอิสระก็ตามเนี่ย ก็งานก็จะงอกบรรดาเหล่านี้
แต่กลทออกมายืนยันแล้วว่าเขาไม่เซ็ต
ใช่ว่าไม่มี
ประเทศไทยคงไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้แล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นดิฉันเชื่อว่าทุกคนรับได้ strong อะไรนะคะ strong
Together
stronger
ใช่ปะ
stronger อะไรของเขาเนี่ย
Stronger together
Together
นั่นแหละ
อย่าซีเรียสเลยค่ะ
นะคะเราจะ
แหมไม่ได้ตำแหน่งนี้เดี๋ยวก็ไม่ได้ตำแหน่งอื่นสวมีตั้ง 250คนจะไปกลัวอะไร
ใช่ เอ อ เออ นั่นน่ะดิดิฉันก็ว่างั้นน่ะ
นะ
สตรองไปด้วยกันค่ะ
ค่ะแล้วเข้ามานี่เผื่อใครมีข้อสงสัยอะไรนี่เขาจัดการได้หมดนะราบคาบราบเป็นหน้ากอง
เสริมสร้างความแข็งแกร่ง
<laughs> สำหรับใครที่จะมาตรวจสอบนะคะ
เนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะก็เรียนรู้ไปด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลแบบนี้ค่ะจริงๆมันก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะอย่างที่บอกเนี่ยนอกจากจะต้อง strong together ไปด้วยกันแล้วเนี่ยนะคะต้องเสริมสร้างเหมือนร่างกายเวลาได้รับเชื้อพวกไวรัสเชื้อโรคอะไรเงี้ยนะร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานกันขึ้นมาอันนี้ต้องโดนให้ทั่วๆกันนะคะทุกอย่างบนโลกนี้อนิจจังค่ะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีอำนาจมันก็เสื่อมอำนาจได้และดูเหมือนมันจะเริ่มเสื่อมแล้วนะคะคุณจตุพรพรหมพันธ์ได้ Facebook Live กันเอาไว้ค่ะ บอกว่าองคาพยพของอำนาจคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ทำให้เกิดความเสื่อมขึ้นชัดเจนและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.อยู่ในสภาพที่เรียกว่าเป็นอำนาจขาลง หากไม่แก้ไขอาจรุนแรงถึงขั้นหัวทิ่มลงก็ได้ ตนเห็นว่าอำนาจขาลงนั้นล้วนเกิดจากกองเชียร์ให้พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจและสนับสนุนประคับประคองกันมาตลอดช่วงกว่า 2 ปี แต่ขณะนี้กลุ่มนี้เริ่มมีความไม่พอใจและเกิดอารมณ์ชิงชังขยายออกไปทั่ว ดังนั้นอำนาจเริ่มเสื่อมจึงไม่เกี่ยวข้องกับคนกลุ่มนั้นซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ถูกสร้างให้เป็นฝ่ายตรงข้ามและเป็นปฏิปักษ์กับอำนาจที่ไม่เป็นประชาธิปไตย อีกทั้งประวัติศาสตร์อำนาจการเมืองไทยทั้งที่มาจากกระบอกปืนยึดอำนาจหรือการเลือกตั้งล้วนมีสิ่งหนึ่งบ่งชี้ตรงกันคือช่วงอำนาจเสื่อมจะทำให้เกิดสภาพขาลงรวดเร็วกว่าช่วงที่มีความนิยมเมื่อเข้าสู่อำนาจใหม่ๆวงจรอำนาจเช่นนี้ได้วนเวียนมาตลอด 84 ปีแม้ทหารอ้างการขจัดคอร์รัปชันในการยึดอำนาจแต่ในช่วงปลายอำนาจมักหนีไม่พ้นการถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ทุจริตเสมอและเมื่อใช้อารมณ์บริหารจัดการแบบเผด็จการเข้ามาผสมด้วยแล้วอำนาจขาลงจะยิ่งรวดเร็วและอาจถึงขั้นเกิดพฤติกรรมหัวทิ่มลงมาได้คุณจตุพรกล่าวอีกนะคะว่าขณะนี้พลเอกประยุทธ์ผจญกับสถานการณ์คนรอบข้างเป็นพิษ ลุแก่อำนาจเป็นพฤติกรรมของครอบครัวเครือญาติการใช้จ่ายงบประมาณไปประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาเซียนสหรัฐอเมริกาที่มลรัฐฮาวายเป็นการกระทำที่สังคมกังขาจึงทำให้เกิดช่วงขาลงรวดเร็วขึ้น เหตุการณ์สะท้อนพฤติกรรมที่น่ากังขานั้น ไม่มีคนนอกหรือคนกลุ่มนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องราวกล่าวหาและเอกสารราชการหลุดออกมาล้วนเกิดจากคนภายในทั้งสิ้น เป็นกลุ่มคนในองคาพยพของคสช.ที่นำข่าวสารมาให้ประชาชน รวมทั้งคนสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เกิดอารมณ์รุนแรงระบาดมากกว่าฝ่ายที่ถูกเรียกว่าคนกลุ่มนั้น แต่ความจริงแล้วเป็นคนกลุ่มนี้ได้ทำกันเองโดยเฉพาะ เพราะฝ่ายเห็นต่างไม่ได้ไปล่วงรู้ข้อมูลเหล่านั้นได้ คุณจตุพรกล่าวด้วยนะคะว่าในช่วงอำนาจคสช.เป็นช่วงขาลงแม้มีความพยายามอธิบายว่ายังมีจุดแข็งที่ตัวนายกรัฐมนตรีและรถแมพ อนาคตที่ทำให้คนกันเองเกิดจินตนาการไม่สิ้นสุด แต่จุดแข็งจะกลายเป็นจุดอ่อนได้เมื่อเผด็จการและการคอร์รัปชันมาผสมเป็นสิ่งเดียวกัน ย่อมทำให้การสนับสนุนกลายเป็นอารมณ์ชิงชังจนผลักดันให้อำนาจอยู่ในช่วงขาลง ตนเห็นว่าการอ้างจุดแข็งมาเป็นเกราะป้องกันแต่พลเอกประยุทธ์ย่อมรู้ตัวเองดีว่าสิ่งที่เชื่อว่าแข็งอาจทำให้ใจตัวเองอ่อนละลายหรือไม่ ดังนั้นถ้าไม่แก้พฤติกรรมใช้อำนาจแล้วต่อไปจะไม่ใช่ช่วงขาลงแต่จะเป็นช่วงหัวลง สิ่งที่เป็นวิบากกรรมอำนาจชัดเจนโดยไม่มีใครหนีไปได้ผู้นำประเทศ 28 คนที่ผ่านมาล้วนผ่านวิบากกรรมนี้ทั้งสิ้น เกมกำจัดจุดอ่อนหรือกำจัดจุดแข็งไม่เกี่ยวข้องกับคนกลุ่มนั้น แต่เป็นเรื่องของคนกลุ่มนี้ที่เป็นองคาพยพของฝ่ายอำนาจคสช.ทั้งสิ้นอย่าโทษใครปัญหาบ้านเมืองจำนวนนั้น พวกตนแสดงจุดยืนชัดเจนว่าอดทนรอคอยวันประชาธิปไตยที่คนจะเข้าใจตรงกันเท่านั้นนะคะ ชัดเจนนะคะจากประธานนปช. คือ มีการใช้คำว่าคนกลุ่มนั้น หรือว่าการพยายามสร้างข่าวโจมตีโดยคนกลุ่มนั้นคุณจตุพรบอกมันไม่ใช่กลุ่มนั้นกลุ่มไหนเลยกลุ่มนี้แหละก็คือพวกท่านกันเอง คนในด้วยกันทั้งสิ้นทั้งหมดเนี่ยนะหรืออย่างล่าสุดเล็กๆชัยราชวัฒน์อย่างเงี้ยโพสต์เฟซบุ๊กเอา คือ ด่าอดีตนายกยิ่งลักษณ์อันนี้เรื่องปกติ
อืม
ของตามแกนะคะคุณชัยราชวัฒน์เนี่ย
อืม
แต่ว่าเริ่มตำหนิพลเอกประวิตรแล้ว
อื
อย่าทำอย่างอย่าไปเอาตามเลียนแบบแล้วก็วาทกรรมตามสไตล์ของแกเนี่ยนะคะที่เป็นอัตลักษณ์ของแกเนี่ยแต่ตำหนิและยิ่งแผลยิ่งกว้าง
ม ค่ะ โอ้โหนี่พวกเดียวกันนะเนี่ย
ประมาณนั้น ก็เนี่ยเหมือนคุณจตุพรบอกคือฝั่งนั้นด้วยกันเนี่ยก็เริ่มไม่พอใจแล้ว
อืม
เริ่มเสื่อมแล้ว
เริ่ม มีอารมณ์ต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลายๆเรื่อง
อืม ค่ะ
อืม
ก็เหมือนที่คุณนิพิษพูดก่อนหน้านี้แหละมันเป็นสัจธรรมของผู้ที่เข้ามาโดยที่ไม่ถูกต้องชอบธรรมไม่ได้มาจากประชาชนยิ่งอยู่นานแผลมันยิ่งแบบยิ่งแหกออกมาให้คนเนี่ยได้เห็นมันยิ่งปริออกมา
อืม อืม
ฉะนั้นเองเนี่ยก็รีบคืนอำนาจให้กับประชาชนแล้วก็รีบไปซะ
ปลอดภัยที่สุดนะดิฉันว่านะ
คนอื่นเขาไม่ได้อยู่นาน
กำจัดจุดอ่อน
ถ้ายังขาลงได้รีบเอาขาลงก่อน
ขนาดนั้น
เออเยาหัวลง
คุณจตุพรเตือนแล้วเดี๋ยวมันจะหัวลงเพราะหัวทิ่มแล้วมันขมำเลยนะฮะ
โอ้ เนี่ย สะท้อนได้เยอะ
The Weakest Link
กำจัดจุดอ่อน
กำจัดจุดอ่อน
คุณอะไรนะ
จำชื่อไม่ได้
ดรกิติกา
เออ
เมียเสแดงไง
อ๋อ
อภิรัชต์คงสมพงษ์ไง
เออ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 เงียบไป
ใช่ใช่ใช่
พิธีกรโหดมากโอ้ดิฉันนั่งดูฉันเป็นคน
เลยเนาะเดี๋ยวนี้
สอนหนังสือแกมั้ง
หนึ่งดิฉันจะไม่ไป
<laughs> สงสารสามีนะคะ
ทำไมคุณเป็นคนที่โง่ได้ขนาดนี้คะ โอ้พูดแบบนี้ออกทีวีก็ได้ด้วยเหรอแล้วฟรีทีวีด้วย
ในยุคนั้น
อุ้ย
นะตอนนั้นน่ะ
นะเนาะ
แค่โง่เองสู้ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้หนักกว่าเยอะ
เป็น
เอ
เลย
นี่ถ้ารายการนั้นไม่อยู่ช่วงนี้นี่ชิลเลยเบาเลยคือเข้าใจว่ารายการนี้ไม่มีทั่วโลกไงมันเป็นคอนเซ็ปต์รายการเขาต้องแรงต้อง
อ ค่ะ ค่ะ
เออ
กดดันผู้แข่งขันต้องใช้คำหนักๆอะไรเงี้ยพออยู่ยุคนั้นจะรู้สึกอุ้ยรายการมันกดดัน
เออ แข่งเรตติ้งกัน
บีบบังคับ
แรงคำแรงนี่ถ้ารายการนั้นอยู่ยุคนี้ดิฉันว่าพิธีกรเนี่ย
เบาไปเลยอะ
เปลี่ยนดีไหมเปลี่ยนพิธีกร
ต้องเพิ่มเลเวลอ่ะ
ซอฟไปเลย เออ
คือถ้าถึงขั้นแบบไอ้ฮานี่พิธีกรต้องพูดคำว่าอะไรดีคะเนี่ย
ไม่ดิฉันถ้าลองนึกจินตนาการกันเล่นๆนะเอาบิ๊กตู่มาเป็นพิธีกรรายการเนี้ย
อ่า
โอ้โหเนียนเลยค่ะ
นะ ทำไม แล้วมันยังไงคิดแค่นี้คิดไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
หุยมันจะเข้ากับคอนเซปต์รายการมาก
ตอบสิตอบไปทุ่มในโพเดียมเลย
อะไรอย่างเงี้ย
พูดเล่นๆแซวเล่นๆอย่าโมโหนะฮะอย่าโมโหนะฮะ
เสนอ แล้วเล่นแหมก็อยากจะเห็นในมาดพิธีกรบ้างเป็น
กลัวกลัว
เออ
ผู้นำมาตั้ง2 ปีกว่าแล้ว
หลังจากลงอำนาจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะลองดู
ไม่เราเอาตอนที่มีอำนาจเลยก็ดีจะได้ทำให้ทุกครบทุกตำแหน่งเลย
เออนี่ไง
ถ้าแกมีอำนาจแล้วแกไปเป็นพิธีกรแล้วระวังมีคนไปเปิดพจนานุกรมกล่าวหาว่าแกเป็นลูกจ้างแล้วแกถูกตกจากเก้าอี้นายกนะ
ไม่ผิดหรอกคนดีเขาทำได้อันนั้นคุณสมัครแล้วเขาก็ต้องผิดดีเขาไม่ได้เป็นคนดี
เออเนี่ยเนาะ นี่ไง
ไม่แต่แกพูดไปแล้วคุณดูด้วยว่าผมมายังไงเพราะฉะนั้นจะมาพูดเรื่องตรวจสอบผมให้ดูอำนาจผมเนี่
ฮะ เออ ดูอำนาจด้วย
เนี่ย
ย
และเห็นแกชอบทะเลาะนักข่าวที่ฉันเลยคิดจากต่อยอดจากคุณวุฒิดา
ต่อยอด
ช่วงเวลาวันศุกร์ กลับกันท่านเป็นผู้ดำเนินรายการเลยใช้คอนเซ็ปต์เหมือน
เออ
Weekend Link
เออ
เอา ผู้สื่อข่าวมานั่งและให้ตอบคำถามว่ารัฐบาลทำอะไรตอบโง่ไม่ดูเลยทำเพื่อประชาชนทุกวันเหนื่อยรู้ไหม
ผู้สื่อข่าว เออ ไอ้ห่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใส่ นี่ช่วยคิดให้นะ
ไม่แกไปไกลกว่านั้นแล้วแก
โอ้
เหรอฮะ
ด่านักข่าวแกกระทบ แกไม่ได้ด่านักข่าวโดยแค่พูดด่าเฉยๆเพราะทุกครั้งเนี่ย
ยังไงฮะ
แกถึงขั้นขู่จะเอาชีวิตนักข่าวก็ไม่กลัว
เออใช่
แกก็เลยใช้วิธีการกดดันว่าเธอนำเสนอฉันไล่พวกใต้บังคับบัญชาออก
เออ
กรณีกระโจมอกเนี่ย
แกไปไกลขนาดนั้นเลย
อืม
โอ้
นี่แหละ
คือทำอะไรนักข่าวไม่ได้ไง
แกใช้อำนาจอย่างสร้างสรรค์จริงๆนะเนาะ
ใช่ใช่
สร้างสรรค์ค่ะมาตรา14นี่เขายอมรับกันหมด
อย่าไปมองว่ารู้แก่อำนาจไม่ใช่
อืม
นะคะเป็นไปตามปกติแหละของผู้ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะ
อืม อืม
ท่านก็บอกเองว่าดูซะก่อนผมมายังไงนะที่มาไม่เหมือนกัน
น่า
แต่ถ้าอยาก
จ้ะ
นะคะ
จะดูการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ครบครันข้อมูลชัดเจนดูพีทีวี
ต้องพีซทีวี
อันนั้นเพลงสมัยอยู่ดีๆ
เรามีหลายเพลงแล้ว
มีหลายเพลง
เปิดปิดปิดแล้วก็ทำเพลงใหม่ไปเรื่อยๆ
ข้อเสียของการปิดพีทีวีคือเราจะทำอัลบั้มอีกหลายอัลบั้มเลยนะคะถ้าไม่อยากฟังเราก็อย่าปิด
นะเราไปต่อฮาวายกันนะ
ศรีสุวรรณจันยานะคะทำงานอะไรเนี่ยสุจริตหรือเปล่าเขาก็บอกมาแล้วว่าเป็นทนายความนะคะแล้วก็ใช่ว่าจะหยุดยั้งเขาได้ออกมาขู่แบบนี้พูดขู่หน้าสื่อไม่พอมีการส่งคนไปขู่คนใกล้ชิดเขาอีกแต่เขาก็ยังคงเดินหน้าต่อนะคะสำหรับคุณศรีสุวรรณจันยาเมื่อวานนี้ค่ะไปที่สตง.เลยนะคะไปยื่นคำร้องต่อคุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการสตง.นะคะในเรื่องนี้เนี่ยค่ะเรื่องป้อมฮาวายเนี่ยนะคะก็ขอ ไม่อ่านรายละเอียดละกันก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามันมีอะไรที่ประชาชนสงสัยกันบ้างเนี่ยนะคะซึ่งทางคุณศรีสุวรรณเนี่ยเห็นว่าน่าจะเป็นการกำหนดราคากลางการจัดซื้อจัดจ้างที่แพงกว่าความเป็นจริงหรือแพงกว่าการดำเนินธุรกิจในระบบแข่งขันกันตามปกติตามราคาที่เป็นไปตามกลไกการตลาดและตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุพุทธศักราช 2535 และแก้ไขเพิ่มเติมหรือไม่ตั้งคำถามเป็นการเข้าข่ายการกระทำในลักษณะขัดหรือแย้งต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับราคาต่อหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช 2542 หรือไม่นะคะ 2 ประเด็น รวมไปถึงการตรวจสอบว่ามีบุคคลอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องตามกฎหมายอาศัยเข้าร่วมคณะเดินทางไปกลับในครั้งนี้ด้วยอย่างไรและขอให้ตรวจสอบรายชื่อคณะบุคคลทั้ง 43 คนแต่ละบุคคลเนี่ยมีสิทธิ์ในการใช้เงินงบประมาณของแผ่นดินตามพระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการพุทธศักราช 2526 หรือไม่และขอให้เปิดเผยต่อสาธารณชนให้รับรู้อย่างโปร่งใสด้วยฟังเสียงค่ะ
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องรบกวนท่านผู้ว่าและคณะได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า แท้ที่จริงแล้วคณะที่เดินทางไปทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 43 หรือ 38 คนเนี่ย เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องไปทำหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่ราชการตามที่กล่าวอ้างหรือว่าจะมีบุคคลอื่นซึ่งไม่เกี่ยวข้องเลยไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเลยแต่เดินทางไปด้วยซึ่งถ้าไม่มีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องเลยเนี่ยเดินทางไปด้วยเนี่ย ก็ถือว่าน่าจะผิด ระเบียบของทางราชการเพราะว่าการเดินทางครั้งนี้ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินไปทั้งหมดนะครับกว่า 20 ล้านบาทเนี่ยนะครับนี้จึงเป็นประเด็นปัญหาที่อยากจะมากราบเรียนท่านผู้ว่าสตง.ได้ติดตามตรวจสอบว่าการ โดยเฉพาะการตั้งราคากลางของการเดินทางครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างจะสูงเนี่ย เป็นไปตามระเบียบขั้นตอนนะครับว่าด้วยพรบว่าระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุ ปี 2535 แก้ไขเพิ่มเติมหรือไม่ รวมทั้ง การเดินทางไปต่างประเทศของคณะชุดนี้เนี่ยมันเป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะครับปี 2526 แก้ไขเพิ่มเติม ด้วยหรือไม่นะ
คุณศรีสุวรรณบอกนะคะว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นการออกไปปฏิบัติภารกิจที่ขัดแย้งต่อนโยบายของคสช.และครม.ที่แถลงไว้ต่อรัฐสภาว่าเป็นการขัดต่อค่านิยม 12 ประการของคสช.หรือของนายกรัฐมนตรีว่าด้วยความพอเพียงนะคะก็ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3-4 ประเด็น 1 คือมันแพงกว่าทั่วๆไปหรือเปล่า 2 ถ้ามันแพงกว่าเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การขัดพรบเกี่ยวกับเรื่องของราคาต่อหน่วยงานของรัฐ และเรื่องแค่นี้ยังไม่พอให้ไปตรวจสอบบุคคลด้วยนะคะว่าไอ้ที่ไปกัน 43 คนเนี่ย ทุกคนที่ไปเนี่ยเกี่ยวข้องกับคณะนี้หรือเปล่าหรือว่ามีบุคคลแปลกปลอมเข้าไปด้วย
ค่ะ
ให้ตรวจสอบไม่พอต้องเปิดเผยด้วยเอามาเปิดเผยให้สาธารณชนได้รับรู้ด้วยเนี่ยนะคะ 4 ประเด็นด้วยกัน
ค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ผู้ว่าสตง.นะคะการันตีเลยนะคะไม่พบเจตนาที่ไม่สุจริตเลยในกรณีนี้นะคะนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสค่ะผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินได้เปิดเผยนะคะว่า ในช่วงเช้าของวันที่ 5 ตุลาคมได้รับหนังสือจากนายศรีสุวรรณจันยาอุปนายกและก็เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยขอให้ตรวจสอบการใช้จ่ายเงินงบประมาณในการเดินทางไปประชุมที่ฮาวายของพลเอกประวิตรนะคะโดยเป็นเรื่องที่สตง.เนี่ยกำลังตรวจสอบอยู่สตง.ได้ขอข้อมูลจากการบินไทยแล้วก็สำนักนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมจากข้อมูลเอกสารแล้วก็ข้อเท็จจริงที่ได้มายังไม่พบความผิดปกติของการใช้งบประมาณและไม่พบว่าส่อเจตนาไม่สุจริตเพราะว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นการเชิญมาจากหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐให้ไทยไปร่วมประชุมระหว่างวันที่ 29 กันยายนถึง 1 ตุลาคม และการเดินทางก็เกิดขึ้นจริงในวันที่ 29 กันยายนแล้วก็กลับถึงไทยในวันที่ 2 ตุลาคม นายพิสิทธิ์บอกว่าจากเวลาที่เดินทางไปแล้วก็เดินทางกลับสตง.พบว่าเป็นการเดินทางเพื่อไปประชุมจริงไม่ได้มีการเผื่อไว้เพื่อที่จะไปทำเรื่องนอกเหนือจากการประชุมดูจากวัตถุประสงค์แล้วก็จำนวนผู้ไปร่วมประชุมทั้งหมด 38 คนพบว่าส่วนใหญ่เป็นบุคลากรด้านความมั่นคงมียศมีตำแหน่งและก็มีบุคลากรความมั่นคงของสหรัฐร่วมเดินทางไปด้วยดังนั้นคงจะไม่มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับความมั่นคงไปปะปนอย่างที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะดังนั้นคงจะไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่เกี่ยวกับความมั่นคงไปปะปนอย่างที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันส่วนรายชื่อของผู้สื่อข่าวแล้วก็ช่างภาพช่อง 5 เดินทางไปกับคณะมีเพียงแค่2คนก็คือนางเหมือนฝันคงศรีเป็นนักข่าวแล้วก็นายจักรพงษ์ แพงคำแสงช่างภาพสตง.จึงได้มองว่าการเดินทางครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของทางราชการทั้งคณะไม่พบรายชื่อของบุคคลไม่เกี่ยวข้องเข้าไปเดินทางไปพร้อมกับคณะนี้นายพิสิทธิ์บอกว่ากรณีการใช้งบสำหรับเดินทางในครั้งนี้ 20.9 ล้านบาท ตอนนี้กำลังขอหลักฐานที่การบินไทยเรียกเก็บเงินเพราะว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่การเบิกเงิน 20 ล้านบาทแล้วนำไปใช้แต่เป็นการตั้งงบไว้และการบินไทยต้องนำบิลค่าใช้จ่ายจริงมาเบิกกำลังติดตามตัวเลขจากการบินไทยเพื่อดูว่างบประมาณการตั้งเนี่ยตั้งไว้ตั้งแต่ต้น สรุปแล้วเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ดังนั้นตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าแพงหรือว่าถูกแต่อย่างไรก็ตามการใช้บริการจากการบินไทยถือเป็นกระเป๋าซ้าย ย้ายไปยังกระเป๋าขวาคงไม่มีใครได้ประโยชน์ตรงนี้ ฟังเสียงนายพิสิทธิ์ค่ะ
สำหรับประเด็นที่ท่านได้กรุณาให้ข้อมูลรายละเอียดนั้นทางสำนักงานตรวจแผ่นดินก็ขอรับไว้ประกอบรวมเรื่องกับที่ทางสำนักงานตรวจแผ่นดิน ซึ่งได้สดับตับฟังข่าวแล้วก็มีการรวบรวมหลักฐานข้อมูลเบื้องต้นแล้วไว้บางส่วนนะแล้วนะครับก็จะได้นำไปประกอบในการพิจารณานะครับก็อยู่บนพื้นฐานของหลักฐานและข้อเท็จจริงที่เราจะรวบรวมต่อไป โดยขอถือโอกาสนี้นำเรียนเบื้องต้นสักนิดหนึ่งนะครับว่าเมื่อวันจันทร์ ทางสตง.ก็ได้เข้าไปที่2หน่วยก็คือที่การบินไทยเพื่อไปติดตามหลักฐานที่มีการรับงาน บริการ เที่ยวบินนี้นะครับที่เป็นประเด็นปัญหาทางการบินไทยนี่ยังไม่ได้รวบรวมตัวเลขถึงที่สุดแล้ววางบินนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่าย ที่เรากำลังจะพูดเนี่ยเราจะเปรียบเทียบกับที่การบินไทยจะต้องวางบินนะครับค่าใช้จ่ายที่วางบินในทางตรวจสอบของสตง.เราก็รู้อยู่ว่าการเช่าเหมาเที่ยวบินของการบินไทยเนี่ยจะต้องมีคล้ายๆคิดค่าเครื่องบินส่วนหนึ่งคิดค่าน้ำมันส่วนหนึ่งคิดค่า บริการภาคพื้นดินนะครับส่วนหนึ่งนะจะมีค่าใช้จ่ายพวกนี้รวมทั้งค่าอาหารด้วยนะครับส่วนจะเป็นจำนวนที่เหมาะสมถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะทางสตง.ก็คงต้องดูหลักฐานการวางบินจากการบินไทยก่อน
นี่รอดูการวางบินจากการบินไทยก่อนนะจ๊ะ ไปแล้วนะ ค่อยวางบินทีหลังไม่รู้ว่า จะมีการลดหรือว่าเพิ่มกันมากขนาดไหนเนี่ยนะคะนายพิสิทธิ์บอกว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยจำเป็นมันจำเป็นที่จะต้องเช่าเหมาลำเพราะว่าการบินไทยไม่มีเที่ยวบินต้องใช้เครื่องบินใหญ่เพราะว่าเดินทางไกลสตง.ไม่ได้ติดใจแต่การใช้เงินหลวงเนี่ยต้องดูความเหมาะสมและต้องประหยัดสตง.กำลังรอรายละเอียดจากการบินไทยเพื่อตรวจสอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาเปรียบเทียบกับราคากลาง ที่สำนักนายกเนี่ยเคยใช้ว่าเป็นอย่างไรรวมไปถึงเมนูอาหารที่เสิร์ฟบนเครื่องบินเป็นยังไงเพราะวิจารณ์ว่าแพงสตง.จะพยายามสรุปให้ได้ภายใน7 ตุลาคมนี้วันนี้วันที่6นะคะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไม่ต้องรออะไรเพราะว่าดูทิศทางแล้วเนี่ยอะไรก็ดูดีไปหมดเหมาะสมไปหมดไม่มีอะไรผิดสักอย่างเลยนะคะ
เออ เข้ากระเป๋าซ้ายแล้วก็ออกกระเป๋าขวาใช่ไหมคะ
ใช
ก็เห่มาะสมแล้ว
น่ะย้ายจากซ้ายไปขวาเท่านั้นเองเดี๋ยวการบินไทยเขามีกำไรเดี๋ยวมันก็กลับคืนสู่รัฐเองแหละ
อืม
สมองส่วนจำก็หายไปอีกกันแหละเพราะว่าการบินไทยไม่มีกำไรมานานแล้วนะคะขาดทุนแล้วคลังก็ต้องอุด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 ไปเนี่ยตลอดและการบินไทยก็เป่านกหวีดกันเยอะๆจนนำสู่การวิพากษ์วิจารณ์
ก็เพราะขาดทุนนี่ไงรัฐก็เลยไปช่วยอุดหนุนนี่ไง
สายการบินของชาตินี่คุณ
อืม
อุดหนุน 20 ล้านแล้วจะได้กำไรใช่ไหมสายการบินแห่งชาติได้รับกำไรหรือใครได้รับกำไรคะ
กำลังพูดถึงสายการบินของชาติ
เออ
นอกจากนี้
อยาก
เคารพธงชาติแล้วค่ะ
เนี่ย อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
เหลือ10 วิไม่ทันก็ได้นะคะเคารพธงชาติก่อนแล้วค่อยมาว่า
ทุกวินาทีมีค่า
ต่ออื่นนะคะพักก่อนค่ะ